โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณหมอพันธุ อ้าว เป็นไรเป็นไร หูโรคหอบนะครับท่านผู้ชมครับลักษณะนี้นะครับอาจารย์อาการหายใจเข้าลึกๆเท่าไหร่ก็เหมือนไม่พอลักษณะ
อ่ะพี่อ้วน
ครับ
เห็นติ๊กกินสีป่ะ
หน้าตายังไงครับที่สี
รู้ว่าผมตึงเลยนะ
ลูกผมตึง
ผมตึงเลยหน้าบานๆอะ
ฮะ หน้าบาน
หน้าบานเลยอะ
หน้าหล่อไหมฮะ โอ้โห ไปทางนู้นครับพี่
ทางงู้นใช่ไหม
ทางนู้นครับ
ติ๊กกินสีตาย
อาการนี้ไม่ได้เรียกว่าโรคหอบนะครับท่านผู้ชมครับอย่างนี้เรียกว่าวิ่งหนีจนหอบนะฮะผมว่าไปคุยกับคุณหมอกันดีกว่าดีไหม
เอ๊ะดีเอ๊ะเอ๊ะ
ไปไหม ทางนู้นคุยกับหมอ
ไม่ได้อย่า
ได้
ไม่ได้นั่น ไม่ได้ดีกว่า
ทางนี้ดีกว่าใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอของเราวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคหอบหืดกันครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
หมอสวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณติ๊กคุณกิ๊กสวัสดีครับ
มาเลย อืม
นายแพทย์กัน กาละวันตะวานิชกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินหายใจและภูมิแพ้
คือผมก็ไม่เข้าใจแน่นอนว่าไอ้โรคหอบนี่ยังไงเราถึงจะบ่งบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นโรคหอบนะฮะบาง
วิ่งมาวิ่งมาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนี่เป็นหอบหรือเปล่าฮะ
การที่เราวิ่งมาแล้วเราเหนื่อยเนี่ยฮะ
ครับ
นะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจากร่างกายที่เราไม่แข็งแรงนะครับไม่ได้ออกกำลังกายมานาน
ครับ ครับ ฮะ
นะฮะหรือว่ามีน้ำหนักตัวที่เยอะเกินไปหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถทำให้เรา
โอ้
หอบง่ายกว่าคนอื่นรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่นนะครับ
เหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น
นะครับ
ใช่ผมก็บางที
นะฮะ
เราจะดูบ่งบอกไปได้ยังไงครับว่าเฮ้ยเราเป็นโรคหอบไหม
ก็จริงๆเนี่ยคือคนที่เป็นโรคหอบเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอย่างหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้เขาเป็นนะฮะมีอาการนะฮะอย่างเช่น
ครับ
ถ้าอยู่ปกติเขาอาจจะไม่มีอาการอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดไปเจอฝุ่นหายใจเจอ
ครับ
ควันบุหรี่หรือว่าได้เป็นหวัดนะฮะการที่เป็นหวัดก็จะทำให้ไอมากหรือหอบได้นะครับนะโดยเฉพาะในเด็กนี่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยบางครั้งบางคราวก็เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายบางครั้งบางคราวก็เกี่ยวกับเรื่องของที่เขาไปเจอสิ่งแวดล้อมบางอย่างนะครับนะฮะอย่างไม่ว่าจะฝุ่นเองหรือว่าจากสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงบางอย่างก็ได้เหมือนกันโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้เนี่ยนะครับมันเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกัน
อืม อ่า
ครับครับ
นะฮะโรคหอบคือจริงๆแล้วคืออะไร
นะฮะ โรคหอบหืดจริงๆนี่เป็นโรคซึ่ง มีการ ตีบเกร็งนะฮะนะฮะหดตัวของกล้ามเนื้อตรงบริเวณหลอดลมนะฮะนะแล้วก็ทำให้ อาการได้ได้เลยครับนะนะฮะทีนี้เนี่ยหลอดลมของคนเราเนี่ยมันก็จะเป็นมีทั้งตัวที่เป็น
ขอขอดูหน่อยได้ไหมครับคุณหมอฮะ ครับ สมมติเอ๊ะนี่นี่คือหลอดลมนะฮะ
กระดูกอ่อนนะฮะอ่านี่หายใจเข้ามาหายใจเข้ามาทางนี้นะฮะนะแล้วก็จะไปเป็นปอดปอดใช่ไหมฮะอ่าปอดสองข้างนะทีนี้เนี่ยมันก็มีส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนนะฮะแล้วก็
อ๋อหายใจเข้ามาทางนี้ ครับ อืมสองข้างอ๋อครับครับ
ครับ
ส่วนที่เป็นที่เส้นเส้นสีแดงนี่ก็จะส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจออย่างสมมุติคนที่เป็น
ครับ
หอบนะฮะ
ครับ
นะฮะเจอหายใจเจอฝุ่นอะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะสามารถกระตุ้นนะฮะทำให้ตัว กล้ามเนื้อตรงบริเวณหลอดลมนี่มันมีการหดตัวนะฮะแล้วก็มีการตีบเกร็งทำให้รูใช่มันก็เลยรัดอ่าใช่
อ๋อมันก็รัดมันก็รัดเหมือนหนังเหมือนเหมือนหนังกระติกมันก็รัดเข้าอืมแล้วมีอาการอื่นไหมฮะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า
ใช่ใช่ ครับ คือมันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยบางทีอย่างอย่างเนี้ย
อุ้ย
นี่อะไรฮะนี่อะไร
อันนี้เป็นหลอดลมอ่า
ไส้ตันนะครับหมออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อหลอดลมหลอดลม
นะ เป็นหลอดลมอีกอันหนึ่งนะอ่าเป็นการผ่าอีกด้านหนึ่งนะฮะนะอ่านะหลอดลมปกติจะเห็นได้ว่าทางทางเดินหายใจเขาจะโล่งนะ
แต่มาลักษณะเหมือนไส้ตันเลย เอาครับครับ
ครับครับ
ครับนะฮะ ทีนี้คนที่เป็นหอบเนี่ยนอกเหนือจากกล้ามเนื้อที่มันหดตัวที่เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบแล้ว
ฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะมันก็จะมีเรื่องของการบวมนะฮะที่อยู่ข้างในผนัง
อ๋อ
นะฮะนะแล้วก็มีเสมหะที่เห็นเหลืองๆนี่เป็นเสมหะแล้วก็มีการสร้างออกมามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางเดินหายใจที่เคยโล่งๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ฮะ
นะฮะมันก็เลยเล็กลงเลยทำให้หายใจ
มันก็ ปิวลง
ลำบากก็เลยรู้สึกอาการหอบ
อื
นะครับบางคนก็จะมีไอเยอะๆได้
มอ๋อนี่นี่นะเข้าใจสาเหตุการมา
นะครับนะอืม นะครับนะ
อย่างชัดเจนนะ
อืม
นะครับ
โรคหอบหืดนั้นคือโรคที่หลอดลมไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติครับจึงส่งผลให้เกิดการตีบเกร็งหรือหดตัวของกล้ามเนื้อบริเวณหลอดลมขึ้นทำให้กล้ามเนื้อไปรัดหลอดลมได้ครับ และนอกจากนั้นในบางคนจะมีการบวมภายในผนังหลอดลมและหลอดลมมีการสร้างเสมหะมากขึ้นจึงทำให้หลอดลมซึ่งเป็นหนึ่งในช่องทางเดินหายใจนั้นแคบลงและหายใจลำบากขึ้นนั่นเองครับ
อ่า
อ๋อ
นี่นี่มันต้องมีปัจจัยคุณหมอผมว่าโรคทุกโรคมันคงต้องมีปัจจัยหรือคนที่
อืม
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเกิดจากอะไรได้
อ่าอ่าใช่ สิ่งแวดล้อมเนี่ยฮะสำคัญนะครับนะอันดับแรกเลยก็คือ ฝุ่นนะครับนะฮะฝุ่นนะฮะนะเราอยู่ในเมืองซึ่งบางทีมีมลพิษค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะบางทีก็ต้องระวังนิดนึงอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปรับเรื่อง
คุณ ครับ ครับ
ฝุ่นเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านเราเองในห้องนอนเนี่ยฮะอย่าให้เยอะนะนะฮะอันนี้สำคัญมาก
ใกล้ตัว ครับ
ที่นอนนี่เกี่ยวไหมคุณหมอฮะ
เกี่ยวฮะเกี่ยวเพราะว่าพวกฝุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เราแพ้เนี่ยไม่ใช่ตัวฝุ่นจริงๆมันเป็นเป็นตัวเขาเรียกว่าไรฝุ่นนะฮะนะนอกจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็มี
ครับ ครับ
อย่างอื่นก็มีผลเหมือนกันอย่างเช่นกรรมพันธุ์นะฮะนะกรรมพันธุ์นี่ก็มีส่วนนะอย่างเช่นกรรมพันธุ์อย่าง
อ๋อ พ่อแม่เป็นหอบ
คุณพ่อคุณแม่เป็น
อ๋อ
โรคหอบหืดอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคหอบหืดได้เยอะขึ้นใช
หอบอืม อืม อย่างนั้นหมายถึง
อ่
่ใช่
ว่าอ๋
า
ใช่
อ
ครับ
สรุปว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหอบหืดนั้นมีดังนี้ครับ หนึ่ง สิ่งแวดล้อม เช่น มลพิษต่างๆ ไรฝุ่นหรือขนสัตว์ ถ้าหากร่างกายเราได้รับสิ่งเหล่านี้เข้าไปมากๆ ก็อาจทำให้เป็นโรคหอบหืดได้ครับ สอง กรรมพันธุ์ ในคนที่มีกรรมพันธุ์เป็นโรคหอบหืด คนคนนั้นก็อาจเป็นโรคนี้ได้ครับ
คุณหมอครับผมถามอีกเรื่องหนึ่งคือคนที่เป็นหอบเนี่ย
ครับ ครับ
มีคุณหมอบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ท่อลมเนี่ยนะฮะท่อลมเนี่ยมัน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 ตีบตัน
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าเราสามารถตรวจหาได้ว่าคนนี้เป็นโรคหอบอยู่หรือไม่
ได้ ได้ใช่ครับ
โดย
จริงๆเนี่ยวิธีตรวจที่ดีที่สุดอันนึงเลยนะฮะสำหรับเอ่อคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโตก็คือการเอ่อตรวจสมรรถภาพปอดนะฮะก็คือต้องไปเป่ากับเครื่องมือนะฮะในเครื่องเครื่องที่จะเป็นการเป่ากับ แล้วก็มีท่อเป่าเข้าไป
ครับ
นะฮะแล้วก็ผ่านเข้าไปเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วเราก็มีกราฟมาดูกันมีตัวเลขมาดูกันนะฮะเทียบ
กราฟกราฟเป็นตัวเลขนี่จะสามารถบอกได้เลยว่าคนคนนี้หลอดลมปกติหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ได้ ใช่ ใช่ก็สามารถบอกได้
อ๋ออย่างนี้ผมตรวจได้เลยครับคุณหมอ
ได้ครับได้เลย
ก็วิ่งมา
ได้เลยใช่
ไม่รู้
ลองตรวจกันไหมลองตรวจกันดูสักหน่อยไหม
ใช่ ใช่จริงๆเนี่ยวิธีตรวจที่ดีที่สุดอันหนึงเลยนะฮะสำหรับเอ่อคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโตก็คือการเอ่อตรวจสมรรถภาพปอด
ขออนุญาตคุณหมอไปตรวจสักนิดหนึ่งก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ใช้เวลา
ได้เลย
เอาผลไหมคุณหมอ
แป๊บเดียวฮะไม่นานฮะแป๊บเดียวครับแล้วเดี๋ยวแล้วเรามาคุยกันนะครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ะห้องนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณทันธิกาคนซื่อ หัวหน้าหน่วยทดสอบสมรรถภาพทางเดินหายใจ
เครื่องอันนี้ค่ะที่จะตรวจสมรรถภาพปอดของคุณค่ะ
นี่แหละฮะ
ค่ะ
เป็นตู้ตู้
ต้องต้องเข้าไปนั่งในนี้เหรอฮะ
ค่ะ
ยังไงฮะ มีประตูปิดด้วย
โอ้โห
ไม่มีกันครับเอาก้นเข้าก่อนเห็นไหมเห็นไหม
ชำนาญ
เข้าได้แหมที่แค่ผมถนัด
เอ่อการทดสอบนี้จะต้องผ่านตัวฟิลเตอร์ค่ะ
ครับ
จะมีผลในเรื่องของการภาวะเอ่อที่ไม่ติดเชื้อ
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
ตัวที่ป้องกันคนต่อไปมาทำต่อก็จะไม่ติดเชื้อเพราะตัวนี้จะเป็นตัวกัน
อ๋อ
อ๋อครับครับ
ค่ะครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวทีนี้เอ่อโปรแกรมที่คุณหมอให้ตรวจนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองส่วนโดยส่วนแรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการวัดความจุปอด แล้วก็ดูว่าหลอดลมมีการตีบแคบหรือเปล่าเป็นพื้นฐานก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอ่อคุณจะต้องพ่นยาขยายหลอดลมค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะดูว่าเอ่อหลังจากที่ยาหลอดลมออกฤทธิ์แล้วเต็มที่
ปอดเป็นหลอดลมขยายไหม
ขยายไหมมาทำการทดสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการทดสอบจะมีด้วยกันสองส่วน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวทีนี้ขั้นตอนการตรวจนะคะทำอย่างไรก็เดี๋ยวจะต้องอมที่การเป่า
ครับ
อมอมหมดหมดนี่
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะแค่แค่ช่วงแรก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเรื่องสงสัยง่ายๆ ไม่ต้องสงสัยยากๆเนี่ยว่าอมบ้าอะไรตรงนี้เหรอไม่แค่นี้ก็พอแล้ว
เขาอาจจะให้อมหมดนี่ก็ได้เพื่อ
อันนี้ปากฉีกเลยโอ้ยทุเรศไม่ถึงขนาดนั้นนะเขาหัวเราะ
แล้วก็แล้วก็จะมีที่หนีบจมูกนะคะ
ฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะต้องหายใจผ่านเข้าออกเฉพาะเครื่องวัดเพียงอย่างเดียว
เกือบคนบางคนจมูกน้อยครับจะไม่หนี
จมูกน้อยย่อมแพ้ไฟฮะ
ที่ที่หนีบมีประสิทธิภาพค่ะ
อ๋อครับอ๋อจมูกน้อยแบนแมบแค่ไหนก็สามารถจะบีบได้
ค่ะมีประสิทธิภาพค่ะ ทีนี้ขั้นตอนการตรวจนะคะ ในช่วงแรกหายใจธรรมดาค่ะ ประมาณ สามสี่ ครั้งเข้าออกเข้าออกผ่านเครื่อง
อ๋อต้องอมนี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับครับ
หลังจากนั้นนะคะ ให้หายใจเข้าลึกเต็มที่ แล้วเป่าลมออกมาให้เร็ว แล้วยาวต่อค่ะ
เร็ว
เร็วและแล้วยาวต่อเนื่องอย่าหยุดนะคะ อย่างน้อยๆสักหกวินาที พอเป่าไปแล้วความรู้สึกก็คือจะเหมือนจะไม่มีลม
อ่าใช่
นะคะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยยังสามารถจับ ทุกๆลมที่ออกมาได้
ว่ามีอ๋อลมนิดเดียวก็จับได้อ๋อครับครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ
อมเข้าไป อมแค่นี้พอทำไว้
ได้นะคะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวหนีบจมูกนะคะตอนนี้หายใจสูดเข้าเป่าออกทางปากค่ะสบายๆนะคะ ดีค่ะอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนดีค่ะ เดี๋ยวจังหวะนี้เตรียมพร้อมนะคะสูดหายใจเข้าลึกค่ะ ลึกเป่าลมแรงค่ะยาวอย่าหยุดนะคะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงนิดนึงไว้ก่อนค่ะอีกนิดนึงนะคะหายใจเข้าลึกเต็มที่ค่ะเต็มที่ ค่ะถูกต้องค่ะ มีเวียนศีรษะมีหน้ามืดอะไรไหมคะ
อืม ไม่มีครับไม่มีครับ
เหนื่อยไหมคะ
มีก็บอกเขานะไม่ใช่ไม่ไม่เอาใจพยาบาลนะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณซูโม่กิ๊กทำการตรวจทดสอบสมรรถภาพทางเดินหายใจในครั้งแรกเสร็จแล้วคุณเจ้าหน้าที่ก็ให้ทำแบบเดิมซ้ำอีกสองครั้งครับ เพื่อต้องการผลตรวจที่แน่นอนนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นก็ทำการพ่นยาขยายหลอดลมให้คุณซูโม่กิ๊กครับและต้องทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีเพื่อมาทำการตรวจอีกครั้งว่าหลังพ่นยาหลอดลมของคุณซูโม่กิ๊กจะขยายกว้างขึ้นหรือไม่ ซึ่งถ้าในคนปกติก่อนพ่นยากับหลังพ่นยานั้นสมรรถภาพของการหายใจจะไม่ต่างกันมากครับ คราวนี้คุณติ๊กกลิ่นสีขอลองตรวจบ้างครับซึ่งวิธีการก็จะเหมือนกันทั้งหมดแต่ดูท่าคุณติ๊กของเราจะค่อนข้างทุลักทุเลนิดหน่อยครับ
หายใจเข้าลึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
ทำไม เป็นไงฮะไหวไหมฮะ
ไหวไหมคะ
ไหวครับ
อ๋อมันแทงคอหอยเนี่ย
แทงคอหอย
ไอ้นี่
ต้องพ่นยาเหมือนกันค่ะ
พ่นยาพ่นยาแล้วรอสิบห้านาทีใช่ไหมฮะ
ค่ะ สูดเข้าช้าๆลึกๆค่ะสูดค่ะ เม้มปากค่ะ
เมื่อพิธีกรทั้งสองคนของเราทำการตรวจเรียบร้อยแล้วคราวนี้ลองมาให้คนที่เป็นหอบหืดตั้งแต่เด็กๆอย่างคุณอีทภรรยาของคุณซูโม่กิ๊กตรวจดูบ้างครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นกันไปเลยว่าถ้าคนที่เป็นหอบหืดนั้นผลจะออกมาเป็นยังไง
เป่าลมแรงค่ะยาวดีมากเลยค่ะอย่าเพิ่งหยุดนะคะอีกนิดนึงไม่มีลมไม่เป็นไรค่ะฝืนไว้ก่อนค่ะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงหายใจเข้าลึกเต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
เฮ้ย
ดีค่ะ
โอ้
ทำได้ถูกต้องนะคะ
มา
ของอีขึ้นแค่นี้ ลงมาแค่ครึ่งเดียวของตีเอง
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูอีกทีอ่ะ
ค่ะ สูดลึกค่ะ เน้นนะคะ
ตรวจเรียบร้อยแล้วเราสามคน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปรอฟังผลที่
ค่ะ คุณหมอค่ะ
คุณหมอ
ได้เลยป่ะครับเนี่ย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณหมอจะอธิบายให้ฟังว่าวันนี้ที่คุณตรวจไปผลเป็นอย่างไรนะคะ
นี่เลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณธนิกาคนซื่อนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
มาไปไปด้วย
ไป
คุณหมอครับ เรียบร้อย
ครับ คุณหมอ
ครับ
เป่าตอนเป่า
โอ้โหผมเป่านี่ผมแรงมากเลยปุ๊ดเลย
อย่าเลยไอไอหมอไอตอนแรกเป่าไอเลยอะ
ไอไม่ไอไม่ธรรมดา I love you ด้วยครับ
ผมเลยเอาภรรยาลองตรวจดูด้วยเลยเพราะว่าภรรยาผมที่เป็นหอบ
อ๋อ
เป็นหอบตั้งแต่เด็กนะ
ครับได้
ตั้งแต่เด็กนะแม่นะ
ครับได้ได้
ผลผมเป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
อ่าผลเนี่ยนะฮะของการตรวจสมรรถภาพปอดเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลยนะฮะนะ
ครับ แล้วผมปกติดี
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการให้ยาขยายหลอดลมนึกออกไหมครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็ไปเป่าอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเทียบกันนะฮะดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมทั้งสองอันเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยของ
ครับ
คุณกิ๊กนี่อยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งคู่เลยแสดงว่าไม่มีเรื่องของหอบหืดเลยนะครับนะฮะแล้วอยู่ในเกณฑ์ปกติถ้าดูตัวเลขนี่ก็จะเห็นว่าเกินประมาณ
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด
อืม
นะครับ
โอเคครับเนี่ยของคุณติ๊กเป็นไงฮะของคุณติ๊ก
ถ้าดูออกมาเป็นเอ่อตัวเลขเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าก็อยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะฮะ
อ่า
อ๋อแต่ผมเป็นร้อยเลยติ๊กแปดสิบกว่าเองนะส่วนใหญ่
ก็อ้วนไงที่ผอมอ่ะมันหายใจเข้าไม่เหมือนกัน
เออเออตัวเลขอย่างนี้แปลว่าอะไรฮะสมรรถภาพของปอดเป็นไง
ก็ ก็สมรรถภาพของปอดก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
อืม
นะครับนะแล้วก็เหมือนกันนะเราไปเอ่อพ่นยาขยายหลอดลมแล้วก็มาทำอีกทีหนึ่งก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าไม่มีเรื่องของหลอดลมตีบนะฮะนะแล้วก็ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติทั้งอ่า
อย่าง ของนี้จะเป็นยังไงฮะ
ครับครับของคนนี้นะครับของคนนี้เนี่ยนะฮะเอ่อมาดูที่ตัวเลขเนี่ยจะเห็นชัดเลย
ครับ ครับ
นะฮะว่าเอ่อสมรรถภาพปอดนะฮะของคนนี้นี่จะมีการลดลงนะเห็นบางตัวนี่จะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะนะถ้าเทียบกับคนปกติซึ่งจริงๆแล้วต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อ๋อ
นะนะฮะนะเอ่อทีนี้เนี่ยถ้าหลังจากอันนี้ก็เป็นการทำมาครั้งแรกใช่ไหมฮะพอมีการเป่าเอ่อสูดสูดเอ่อยาขยายหลอดลม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไปตรวจสมรรถภาพปอดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ดูตัวเลขก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะฮะนะชัดเจนอย่างมันตัวเลขเนี่ยเอ่อเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะจากจากห้าจากเนี่ยจาก
ฮะ
ห้าสิบเจ็ด มาเป็น ร้อยยี่สิบสอง
โอ้โห
เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลย
โอ้
นะ
แสดงว่าไอ้ไอ้ใช้ไอ้นั่นได้ประโยชน์
นะ อ่า
ยายา
ยาขยายหลอดลม
ใช่ ขยายหลอดลมใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเราเราไม่รู้สึกเลยสำหรับตัวเราซึ่งเป็นคนที่เป็นคนปกติอยู่
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นหอบอยู่จะเห็นได้ชัด
แต่ถ้าคนที่เป็น
เลยอ๋อ
คุณหมอฮะที่นี้เนี่ยนะคือคืออย่างอีทเนี่ยแสดงว่าเขาก็ยังต้องใช้ยา
ถูกต้อง
พ่นพ่น
คืออย่างนี้ครับคือการรักษาเนี่ย
ฮะ
ของโรคหอบหืดเนี่ยนะครับนะก็จริงๆก็จะต้อง
ครับ
มีสามส่วนใหญ่ๆนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คงจะต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ
ครับ
ที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะต้องพยายามอย่าให้ไปเจอในสิ่งที่เราแพ้นะฮะหรือทราบว่าจะแพ้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝุ่นหรือบุหรี่หรือว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับนะฮะ
อืมครับ
นะครับทีนี้ ส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้ยานะฮะนะทีนี้การใช้ยาเนี่ย ก็ยังต้องแยกเป็นสองส่วนอีกเหมือนกันนะฮะเป็นการใช้ยาซึ่งต้องใช้ระยะยาวนะฮะซึ่งยาต้องใช้ทุกวันนะฮะกับยาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นยาที่ใช้เวลาตอนมีอาการ
ครับ
อืม
นะฮะนี้ยาที่ต้องใช้ทุกวันเนี่ยที่เราต้องใช้ทุกวันเพราะว่าเราจะเป็นการสะสมมาระยะเวลานานนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาเนี่ยถึงแม้เราจะไม่มีอาการเราก็ต้องให้ยาอยู่นะฮะนะเพราะว่าอาการเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างช้าเกินไปละ
ครับ
อืม
นะฮะนะโรคเนี่ยอยู่กับเรานะฮะนะแต่ทีนี้เนี่ยบางทีไปเจออะไรที่มากระตุ้นเราก็มีอาการบางทีเราไม่เจออะไรกระตุ้นเราก็ไม่มีอาการทีนี้จะมีอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันคือส่วนที่สามเนี่ย
ครับ ฮะ
ครับ
คือพอทุกอย่างสมมติได้ยาสม่ำเสมอแล้วเนี่ย
ฮะ
นะอาการเราควบคุมได้ดีแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะ ต้องออกกำลังกายด้วย
อ่า
อ่านะอันนี้สำคัญนะฮะนะ
นี่
คุณหมอทีนี้
นะฮะต้องออกกำลังกายด้วย
อ๋ออ๋อหมายความว่าคนเป็นหอบก็ออกกำลังกายได้
ถูกต้องฮะเพียงแต่ว่าเขาจะต้องควบคุมอาการเขาให้ได้ก่อนนะอย่างกำลัง
อ่า
กำลังไอเยอะๆกำลังอยู่ในขั้นที่หอบอยู่เนี่ยคงไม่ให้ไปออกกำลังกายตอน
ครับ
อ่าครับอันตรายไหมครับคุณหมอ
นั้นนะฮะนะ นะฮะนะ อันตรายนะฮะนะคือคือคือณตอนนี้ยังไม่อันตรายนะฮะนะระดับระดับแค่นี้ยังไม่อันตรายนะฮะแต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะฮะไม่ได้ให้ยาสม่ำเสมอ
ณตอนนี้ยัง ครับ ครับ
นะฮะเอ่อก็จะอันตรายนะครับนะ
ถึงขนาดไหนครับ
เอ่อบางบางกรณีเป็นมากๆจริงๆเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้
หมอฮะเอสรุปแล้วโรคหอบนี่รักษาหายขาดได้ไหมหายขาดเลย
เอ่อ ขึ้นกับว่าหนึ่งว่าเราเป็นเยอะเป็นน้อยแค่ไหนนะครับนะถ้าเป็นเยอะโอกาสหายขาดก็จะน้อยลงนะถ้าเป็นน้อยโอกาสหายขาดก็จะมากขึ้น
ฮะ
อ๋อโอเคนะฮะอ่ะวันนี้เราก็ได้เข้าใจกันเรื่อง
หอบหืด
หอบ หอบหืดนะฮะเป็นโรคที่บางทีผมว่าพอๆกับเด็กเป็นโรคภูมิแพ้เลยนะ
ครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณรบกวนเวลาคุณหมอมา
ครับ
นานแล้วนะต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับคุณหมอกันการวันตาวานิชครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ